กับวิทยุสวท สวทบุรีรัมย์ 101.75 เมกะเฮิรตซ์ สวทสุรินทร์ 93.5 และ 97.5 เมกะเฮิรตซ์ สวทศรีสะเกษ 100.25 เมกะเฮิรตซ์ สวทอุบลราชธานี 98.5 เมกะเฮิรตซ์ สวทอำนาจเจริญ 103.25 เมกะเฮิรตซ์ สวทมุกดาหาร 99.25 เมกะเฮิรตซ์ สวทนครพนม 90.25 เมกะเฮิรตซ์ สวทร้อยเอ็ด 94 เมกะเฮิรตซ์ และ สวทยโสธร 90 เมกะเฮิรตซ์ ครบทุกรสข่าวสารและความบันเทิง ฟังวิทยุ สวท
PM 2.5 ฝุ่นละอองจิ๋วแต่ส่งผลเสียต่อสุขภาพมหาศาล เพราะมันมีขนาดเล็กจนแทรกซึมเข้าสู่ร่างกายได้ ลึกถึงปอดและกระแสเลือด
ก่อให้เกิดโรคทางเดินหายใจ โรคผิวหนัง โรคตา และโรคหัวใจและหลอดเลือด รวมถึงเพิ่มความเสี่ยงมะเร็งปอด และส่งผลกระทบต่อแม่ตั้งครรภ์และทารกในครรภ์อีกด้วย
ได้ยินแบบนี้แล้วมาช่วยกันงดเผากันนะคะ
รวมพลังเพื่อคนไทย
รวมพลังเพื่อคนไทย
หายใจได้เต็มปอด
หายใจได้เต็มปอด
ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 2 กรมประชาสัมพันธ์
วิทยุแห่งประเทศไทย ให้ความรู้คู่ความสุข
ที่นี่ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดศรีสะเกษทำการส่งกระจายเสียงโดยระบบ FM Stereo Multiplex ความถี่ 100.25 เมกะเฮิรตซ์จากตำบลหนองครกอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษช่วงเวลาต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านติดตามรับฟังรายการใต้สันติสุขค่ะ
3 จังหวัดชายแดนใต้มีความแตกต่าง หลากหลาย ทางเชื้อชาติ วัฒนธรรม ทั้งวิถีชีวิต และความเป็นอยู่ที่แตกต่างกัน แต่ทุกคนสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติสุข
เรามาร่วมแรงร่วมใจส่งกำลังใจและความห่วงใยสู่3จังหวัดชายแดนใต้ให้มีแต่ความสันติสุขและความสงบสุขตลอดไปค่ะ
โอ้โอปักใต้บ้านเรา โอ้โอ้ปักใต้บ้านเราแม่น้ำภูเขาทะเลกว้างไกลอย่าไปไหนกลับใต้บ้านเราอย่าไปไหนกลับใต้บ้านเรา โอ้ต้นยางยังยืนคงทน เหมือนดังคน ปักใต้ไม่ท้อชีวา โอ้แม่น้ำตาปียังไหลหลากมาเหมือนน้ำตา ชาวใต้ที่ไหลร่วงริน โอ้โอ้ปักใต้บ้านเรา โอ้โอ้ปักใต้บ้านเราแม่น้ำภูเขาทะเลกว้างไกลอย่าไปไหนกลับใต้บ้านเราอย่าไปไหนกลับใต้บ้านเรา ค่ำคืนนี้ยินเสียงกลองโนรา เสียงนางลุงแววมา ข่าวว่าไม่พอจะกิน กรีดยางป่าตาลทำงานอยู่เป็นอาจิน แต่ว่าไม่พอกิน นี่สินนี่ลุงตุงงัง พ่อหนุ่มสาวพวกเจ้าไปอยู่ที่ไหน รู้ไหมเมืองใต้ขาดคนจะคอยดูแล เมืองใต้วันนี้ยังมีแต่พ่อและแม่ กลับไปช่วยดูแล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี
ค่ะ ค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านค่ะเข้าสู่รายการใต้สันติสุขค่ะซึ่งเราสองคนมาพบกับทุกท่านเป็นประจำนะคะนำเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับ3จังหวัดชายแดนภาคใต้มาฝากกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ ซึ่งก็มีการเผยแพร่ค่ะออกทาง สวท.ศรีสะเกษค่ะ ผ่านทางระบบ FM 100.25 เมกะเฮิรตซ์ค่ะ นอกจากนี้ค่ะแฟนรายการสามารถที่จะรับชมผ่านสื่อออนไลน์ของทางสวท.ศรีสะเกษได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการรับชมผ่านการไลฟ์สดค่ะ ผ่านทาง Facebook Page สวท.ศรีสะเกษฝากกดไลค์กดแชร์รายการใต้สันติสุขด้วยนะคะ รวมไปถึงรับชมผ่าน YouTube สวท.ศรีสะเกษค่ะ
ค่ะทางวิทยุ FM 100.25 เมกะเฮิรตซ์หลายท่านนะคะ ก็ฟังเป็นประจำค่ะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงเนาะเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนค่ะคุณฟังยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยค่ะ
ใช่แล้วนะคะ 2-3 วันที่ผ่านมานะคะ ก็ยังรู้สึกว่าอุณหภูมิอุ่นขึ้น
ค่ะ
อากาศเหมือน ร้อนขึ้น แต่วันนี้นะคะ ภาคอีสานของเราค่ะ อุณหภูมิลดลง 3 องศาเซลเซียสเลย
เขาบอกว่าจะขึ้นจะลดลงเรียกว่าลดลงนะจะหนาวมากจนถึง7องศา
ค่ะ อันนี้ต้องดูนะคะเพราะว่าวันนี้นะคะ
ลดลง7 องศา
ในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษของเราค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดค่ะ อยู่ที่ 18 องศาเซลเซียสนะคะ วันนี้นะคะ อุณหภูมิลดลง เมื่อวานยังสูงขึ้นอยู่นะคะ
ค่ะ
วันนี้อุณหภูมิลดลง 1-3 องศาเซลเซียสค่ะ โดยเฉพาะภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานของเราค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ อุณหภูมิจะลดลงกว่าภาคอื่นๆค่ะ
ค่ะฝากเบิ่งแยงเนาะรักษาสุขภาพทั้งลูกทั้งหลานและเจ้าของนำค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ยังอยู่ในเรื่องของชายแดนใต้อยู่นะคะ วันนี้ค่ะจะพาทุกท่านนะคะ ไปรู้จักขนบธรรมเนียมประเพณี แห่เจ้าแม่ลิ้มกอเหนียว พลังแห่งศรัทธายิ่งใหญ่เหนือคำ บรรยายค่ะ วันนี้เราก็จะไปที่จังหวัดปัตตานีอีกนะคะ
ค่ะ
ซึ่ง 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะคุณผู้ฟังคะก็มีทั้งปัตตานี
ยะลา
ยะลา แล้วก็นราธิวาสนะคะ เมื่อวานนี้เราพาทุกท่านไป
ค่ะ
2 จังหวัด
2 จังหวัดค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็มาที่ปัตตานีอีกครั้งนะคะ
ค่ะ
ซึ่งจังหวัดปัตตานีค่ะคุณผู้ฟังคะเป็นจังหวัดในดินแดน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ฝั่งตะวันออกค่ะ ที่มีประวัติศาสตร์แล้วก็ความเป็นมานับพันปี และมีสถานที่ท่องเที่ยวน่าสนใจหลากหลายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางธรรมชาติแล้วก็วัฒนธรรม มีมนต์เสน่ห์ที่โดดเด่นแล้วก็งดงามตรึงใจไม่เหมือนใครค่ะ แม้ว่าช่วงที่ผ่านมาค่ะ เราก็จะได้ยินข่าวเกี่ยวกับเหตุการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้อยู่เป็นเนืองๆนะคะ จนหลายคนหวั่นอกหวั่นใจเรื่องของความปลอดภัยและเมื่อคิดจะเดินทางไปท่องเที่ยวในพื้นที่
ค่ะ
3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ ซึ่งก็จะว่าไปแล้วก็ไม่ใช่เรื่องแปลก หากหลายท่านคิดเช่นนี้ในเรื่องของความปลอดภัย บางท่านก็อาจจะรู้สึกหวั่นๆ เมื่อนึกถึงภาพความรุนแรงที่ได้เห็นจากสื่อต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางโทรทัศน์นะคะ ทางสื่อสังคมออนไลน์รวมไปถึงหนังสือพิมพ์ก็ตามค่ะ และจะต้องมีความระมัดระวังมากขึ้น
ค่ะ
หากเราจะเดินทางไป 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ เราก็จะเพิ่มความระมัดระวังแล้วก็ในเรื่องของความปลอดภัย แต่เชื่อไหมคะ ว่า 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ พี่น้องประชาชนเขาก็ยังใช้ชีวิตได้ตามปกตินะคะ
ค่ะ
มีรอยยิ้ม มีเสียงหัวเราะนะคะ ชาวไทยพุทธ ชาวไทยเชื้อสายจีน
ค่ะอิสลามค่ะก็มี
และ อิสลาม แล้วก็ชาวไทยมุสลิม
ค่ะ
เนี่ยค่ะ ก็ยังใช้ชีวิตเกื้อกูลกันเหมือนเดิมค่ะ มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมที่ผสมผสานจนเป็นเอกลักษณ์แล้วก็มีเสน่ห์งดงามเฉพาะตัวนั่นเองค่ะ หากพูดถึงการจัดงานค่ะคุณผู้ฟังคะ กตัญญูคู่ฟ้ามหาสมโภชเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียว งานประเพณีสำคัญของจังหวัดปัตตานีค่ะ ที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ ท่ามกลางความศรัทธาของพี่น้องประชาชนผู้เลื่อมใสในองค์เจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวเป็นจำนวนมาก ทั้งจากชาวบ้านในพื้นที่ แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงค่ะ ไปจนถึงประเทศเพื่อนบ้านอย่างมาเลเซีย สิงคโปร์ จีน เป็นต้นนะคะ อันนี้ยกตัวอย่างค่ะ
ค่ะ
งานประเพณีแห่เจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวค่ะ จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี วันขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 ขึ้น
ค่ะ
15 ค่ำเดือน 3 หรือว่าประมาณเดือนกุมภาพันธ์ เดือนหน้านี้เองนะคะ
ค่ะ
ตามปฏิทินสากลค่ะ ก็จัดงานยิ่งใหญ่ทุกๆปี และก็จะมีพิธีเปิดก่อน 1 วัน เพื่อเฉลิมฉลองในโอกาสครบรอบ เจ้าแม่ลิ้มกอเหนียว 444 ปี ที่ตามตำนานค่ะก็เล่าว่าสร้างขึ้นในสมัยสมเด็จพระธรรมราชา แห่งสมัยกรุงศรีอยุธยา ขณะเดียวกันค่ะก็ยังเป็นงานเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยนะคะ ซึ่งช่วงเช้าค่ะคุณผู้ฟังคะปกตินะคะ ปีหนึ่งครั้งหนึ่งก็คือในเดือนกุมภาพันธ์นี้แหละค่ะคุณผู้ฟังขึ้น
ค่ะ
15 ค่ำเดือน 3 ของทุกปี ในช่วงเช้าวันแรกค่ะ ก็จะทำพิธีเบิกเนตรพระณศาลเจ้าเล่งจูเกียง หรือศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียว จากนั้นค่ะก็จะได้มีการอัญเชิญองค์เจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวองค์จริง ขึ้นประทับ เกี้ยวมหามงคลขนาดใหญ่ที่สุดในโลก แห่แหนไปรอบๆเมืองปัตตานี เพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนค่ะ ได้มีโอกาสหามเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวสักครั้งในชีวิต เพื่อความเป็นสิริมงคล โดยขบวนเกี้ยวมหามงคลค่ะ ประกอบด้วย วงมโหรีจีน ขบวนสิงโตและมังกรทอง ขบวนธงชัยมหามงคล ธงอำนวยพร และรถ บุษ ผาชาติค่ะ
ค่ะ
ค่ะเป็น
บุปผาชาติ
ค่ะขออภัยค่ะรถบุปผาชาตินั่นเองค่ะ
ค่ะ
ซึ่ง เส้นทางค่ะในการแห่เจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวค่ะ เขาก็จะมีเส้นทางเป็นเส้นทางหลักอยู่แล้วนะคะ ระยะทางก็ประมาณ 3 กิโลเมตรค่ะ
ค่ะ เขาบอกว่าการหามเกี้ยวเจ้าแม่ครั้งนี้นะคะ เป็นการเปิดโอกาสให้ผู้ที่มีจิตศรัทธานะคะได้ร่วมหามเกี้ยว โดยการหามเกี้ยวนี้จะแบ่งเป็นชุดนะคะ ชุดละ 100 คนค่ะ ส่งต่อกันใน 7 ช่วงนะคะ แต่ละช่วงนี้จะห่างกันประมาณ 20-30 เมตรค่ะ ซึ่งทำให้ผู้ที่มีจิตศรัทธาได้ร่วมการหามเกี้ยวมหามงคลได้มากถึง 8,400 คนค่ะ ก่อนอัญเชิญองค์เจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวลงจากเกี้ยวนะคะ เข้าสู่ศาลเจ้าแม่ศาลเจ้าค่ะ เล่งจูเกียง ก่อนชมการแสดงมหรสพ อุปรากรจีน และมโนราในยามค่ำคืนค่ะ แล้วในช่วงเช้า ของวันที่นักท่องเที่ยวนะคะทุกคนนะคะที่มาเที่ยวงานนะคะ ต่างตั้งตาคอยก็มาถึงก็คือทางศาลเจ้ามีพิธีสมโภชกันตั้งแต่เช้าตรู่ค่ะ ก่อนจะมีการอัญเชิญองค์เจ้าแม่ลิ้มกอเหนียว องค์ประธานพระหมอ พร้อมด้วยพระอีกหลายองค์ค่ะ ที่ประดิษฐานอยู่ในศาลเจ้า แห่ไปตามถนนต่างๆ รอบเมืองค่ะ พร้อมกับมีการเชิดสิงโต แห่ธงทิว คณะดนตรีบรรเลงตลอดทางค่ะ มีประชาชนเดินตามขบวนเป็นทิวแถวเลยค่ะ คุณผู้ฟังคะชาวบ้านตามทางผ่านที่เป็นร้านค้า หรือว่าที่ทำธุรกิจค่ะ ก็จะตั้งโต๊ะเครื่องเซ่นไหว้หน้าบ้าน เพื่อให้เจ้าเข้ามาโปรดนะคะ ตลอดทางก็อื้ออึงไปด้วยประทัดที่จุด พลุจุดประทัดค่ะอย่างไม่ขาดสายสนั่นหวั่นไหวคละคลุ้งไปหมดค่ะ กว่าขบวนจะลาลับค่ะเศษประทัดสีแดงก็เกลื่อนจนแทบมองไม่เห็นพื้นถนนเลยทีเดียวค่ะ ส่วนผู้ที่หามเกี้ยวที่ประทับของเจ้าแม่ และเทพเจ้าองค์อื่นนะคะ ก็จะมีผู้มาผลัดหามตลอดทางค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นชายหนุ่มที่มีร่างกายแข็งแรง ในยะว่าหากใครได้หามเกี้ยวในงานประเพณีแห่งนี้นะคะ ก็จะถือว่า ได้บุญเป็นพิเศษเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ฟังคะ
ค่ะ
เมื่อขบวนแห่ไปเชิงสะพานเดชานุชิต หรือเรียกว่าสะพานข้ามแม่น้ำปัตตานีค่ะ ก็จะมีพิธีลุยน้ำข้ามแม่น้ำปัตตานีอีกรอบหนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะคุณผู้ฟังคะ ท่ามกลางสายตาประชาชนนับร้อยนับพันคู่ค่ะ เพื่อเป็นการระลึกถึงเจ้าแม่ในอดีตที่ได้ข้ามน้ำข้ามทะเล ด้วยความยากลำบากตามหาพี่ชายถึงเมืองปัตตานีค่ะ และเมื่อแห่รอบเมืองเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะกลับไปทำพิธีลุยไฟที่ลานหน้าศาลเจ้า ซึ่งปัจจุบันค่ะได้สร้างอัฒจันทร์ให้นักท่องเที่ยวนั่งชมได้อย่างสะดวกสบายค่ะ พิธีลุยไฟนี้ได้สร้าง ตามความเชื่อถือตามความน่าทึ่งนะคะและก็ตื่นตาตื่นใจให้กับผู้ที่ไม่เคยพบเห็นมาก่อนเป็นอย่างมากค่ะ คนแห่ก็จะหามเกี้ยวเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวและ เทพเจ้าองค์อื่นๆลุยไปบนกองถ่านร้อนๆค่ะมีเปลวไฟสีแดงวาบวาบกองเป็นทางยาวเกือบ2 เมตรค่ะโดยไม่ได้รับความเจ็บปวดหรือว่าไม่ผุพองแต่ประการใดค่ะ มีเพียงเครื่องรางสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือฮูที่ทางศาลเจ้าปลุกเสกมอบให้กับผู้ที่จะทำพิธีลุยไฟและน้ำมนต์ที่ใช้อาบก่อนและหลังทำพิธีลุยไฟเสร็จนะคะก็จะเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจให้ผู้ที่มีความมั่นใจในการทำพิธีลุยไฟในครั้งนี้ค่ะ ซึ่งผู้เขียนก็เล่าสู่ต่อกันมานะคะบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าพิศวงอยู่เหมือนกันค่ะเมื่อได้เข้าไปดูใกล้ๆนะคะหลังจากเสร็จพิธีก็ไม่สามารถอธิบายได้เหมือนกันว่าทำไมพลังแห่งความศรัทธาจึงมีความยิ่งใหญ่ได้เช่นนี้ค่ะใครไม่เชื่อก็ต้องลองไปดูด้วยตาด้วยตัวเองสักครั้งนะคะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับผู้ที่สนใจอยากไปเที่ยวชมก็สามารถไปกันได้ในต้นปีหน้าค่ะรับรองปีหน้าก็คือเนี่ยค่ะต้นปีนี้ก็ไปได้คือ
ใช่
กุมภาพันธ์นะคะ
เออ
รับรองว่างานนี้สนุกและประทับใจไม่รู้ลืมอย่างแน่นอนค่ะ
เออ ค่ะ ค่ะ
และที่สำคัญบรรยากาศการท่องเที่ยวไม่น่ากลัวอย่างที่คาดคิดนะคะและยิ่งกว่านั้นคือรอยยิ้มและมิตรภาพมิตรไมตรีจากผู้คนในเมืองปัตตานีค่ะที่ทำให้ผู้เขียนและผู้ที่นำมาเล่านะคะรู้สึกอิ่มเอมใจนะคะคุณผู้ฟังคะและหากมีโอกาสก็จะขอกลับไปเยือนอีกครั้งอย่างแน่นอนค่ะ
ค่ะเดือนนี้นะคะเดือนนี้จะสิ้นเดือนแล้วเนาะเดือนหน้าก็ ประมาณเดือนหน้านะคะก็คือ ขึ้น15ค่ำเดือน3นะคะ
ค่ะ
แอบดูปฏิทินให้แฟนรายการหน่อยนะคะมันข้างบนนะคะใช่ค่ะจะตรงกับวันอะไรคะขึ้น15ค่ำเดือน3 นะคะ
15 ค่ำ ตรงกับวันที่16
16 กุมภาพันธ์
กุมภาพันธ์ ค่ะใช่
ค่ะคุณผู้ฟังคะ16กุมภาพันธ์นะคะ
พอดีแหละ 14กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ก็ไปเที่ยวตั้งแต่วันที่14 15 16ไปเลย
วางแผนยาวเลยนะคะแต่ถ้าไม่ทันนะคะอาจจะมีภารกิจนะคะก็เป็นปีหน้าก็ได้
ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ตาม รู้สึกว่าเราเคยเล่าเหมือนกันนะคะเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวนี่เขามาจากเมืองจีนแผ่นดินใหญ่เขามาตามหาพี่ชายที่อยู่ประเทศไทยและเขาก็มาเสียชีวิตอยู่ที่นี่
ค่ะ ตำนานนะคะ
ค่ะตำนานนะคะก็เลยทำเป็น
ค่ะ
สิ่งที่ระลึกนึกถึงนะคะแล้วก็ความศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าแม่ด้วยค่ะ
ค่ะแล้วก็จังหวัดปัตตานีค่ะคุณผู้ฟังคะก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจนะคะน่าที่จะนำมาต่อยอดในรูปแบบของเศรษฐกิจสร้างสรรค์แล้วก็น่าเดินทางไปสัมผัสความพิเศษค่ะที่ปัตตานีคือเมืองพหุวัฒนธรรมมีอัตลักษณ์และก็เสน่ห์เฉพาะตัวมากมายค่ะทั้งเรื่องราวในเชิงประวัติศาสตร์และการขับเคลื่อนเมืองโดยคนรุ่นใหม่นะคะรุ่นปัจจุบันค่ะ
ค่ะ
ในอดีตนะคะที่นี่ค่ะเป็นดินแดนฮินดูพุทธ หรือฮินดูชวา ที่ชื่อราชอาณาจักรลังกาสุกะ มีผู้คนหลายเชื้อชาติเข้ามาอยู่มาอาศัยร่วมกันค่ะ เช่น มาลายูนะคะ ชวา อินเดีย อาหรับ จีน และก็สยาม จึงมีวัฒนธรรม มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ก่อนที่ศาสนาอิสลามค่ะ จะเดินทางมาถึง แล้วก็ได้รับการยอมรับจนถึงปัจจุบันนั่นเองค่ะ ในช่วงที่ปัตตานีค่ะ มีสถานะเป็นเมืองท่า ก็มีการติดต่อค้าขายกับชาติต่างๆ ค่ะ คุณผู้ฟังคะ ไม่ว่าจะเป็นโปรตุเกสที่เข้ามาค้าขายกับปัตตานีเป็นเมืองแรก แล้ว 2 ปีต่อมาค่ะ เดินทางไปค้าขายกับอยุธยา อิทธิพลของโปรตุเกสหลายอย่างค่ะ ยังคงมีให้เห็นในพื้นที่จังหวัดปัตตานี ไม่ว่าจะเป็นขนมอย่างปะหนี่ มหรสพอย่างรองเงง และคำศัพท์อย่างโก๊ะค่ะ หมายถึงหน่วยเงิน ถ้ากาแฟแก้วละ 10 บาทก็จะเรียกว่า ปูโลโกะ
อืม
มาจาก
ปูโลโกะ
ใช่ค่ะมาจากหน่วยเงินโปรตุเกสโบราณนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อิทธิพลจากชาติต่างๆค่ะ รวมถึงความเป็นมลายู พุทธ แล้วก็จีน ปรากฏให้เห็นในชีวิตประจำวันอย่างผสมผสานกลมกลืน ทั้งในเรื่องของอาหาร สถาปัตยกรรม มหรสพ และศิลปวัฒนธรรมต่างๆ เช่น เครื่องดื่มยอดนิยมยามเช้าเลยค่ะของชาวมาลายู นั่นคือแตออ ซึ่งเป็นคำภาษาจีนแปลว่า ชาร้อนค่ะ แตออนะคะ คุณผู้ฟังคะ เป็นภาษามาลายูนะคะ แปลว่า ชาร้อนนั่นเองค่ะ มีการทำเส้นทางค่ะคุณผู้ฟังคะ วงแหวนพหุวัฒนธรรมเมืองปัตตานี ในเขตพื้นที่ชั้นในของเมือง ระหว่างถนนปัตตานีภิรมย์ถนนอาเนาะรู ถนนยะรัง แล้วก็ถนนยะหริ่ง ซึ่งเต็มไปด้วยสถานที่ที่สำคัญทางวัฒนธรรมต่างๆ ให้แวะไปเรียนรู้เรื่องราวความน่าสนใจของจังหวัดปัตตานีค่ะ มีมากมาย จนทางมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี ได้เขียนข้อความเขียนรายงานออกมาเป็นหลายร้อยหน้าด้วยกันค่ะ แต่วันนี้นะคะเราก็จะคัดสรรมาเป็นส่วนหนึ่งค่ะ เป็นสิ่งสถานที่เป็นสิ่งของแล้วก็สถานที่ 14 อย่าง เมื่อเรารู้แล้ว เราจะต้องไปให้เห็นกับตาค่ะ ที่จังหวัดปัตตานีค่ะ มัสยิดกลางจังหวัดปัตตานีค่ะ คุณผู้ฟังคะ แห่งแรกเลยนะคะ สถานที่มัสยิดกลางจังหวัดปัตตานี เมื่อครั้งรัชกาลที่ 9 ค่ะ เสด็จมาทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่จังหวัดปัตตานี ทรงเห็นว่าที่นี่มีประชากรนับถือศาสนาอิสลามเป็นจำนวนมากค่ะ สมควรจะมีมัสยิดที่ใหญ่โตและก็สวยงามขึ้น จึงพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เป็นเงินทุนก้อนแรก จากนั้นค่ะรัฐบาลก็อนุมัติงบประมาณสำหรับการก่อสร้างมัสยิดกลางจังหวัดปัตตานีค่ะ เมื่อปีพ.ศ. 2506 ค่ะ มัสยิดกลางปัตตานีก็เปิดใช้งาน ตัวอาคารเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กสูง 2 ชั้น บางส่วนสร้างตามแบบของทัชมาฮาลในประเทศอินเดีย ชั้นล่างค่ะตกแต่งด้วยหินอ่อน ใช้เป็นที่ละหมาด ชั้นบนเป็นดาดฟ้า มียอดโดมสีเขียวขนาดใหญ่กลางอาคาร และโดมขนาดเล็กล้อมรอบสี่ด้าน ด้านข้างค่ะ มีหออาซาน ด้านหน้ามีสระน้ำ ซึ่งสะท้อนเงาของตัวมัสยิดกลางถือเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวมุสลิม และใช้ประกอบศาสนกิจสำคัญ อย่างการละหมาดวันละ 5 เวลา รวมถึงการละหมาดใหญ่ที่มีผู้เข้าร่วมเป็นจำนวนมาก ซึ่งก็จะมีทุกวันศุกร์นั่นเองค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูศาลเจ้าเล่งจูเกียงนะคะเขาเล่ากันว่านะคะ ชาวจีนมีความสัมพันธ์กับดินแดนปัตตานีมานับพันปี ผ่านการค้าขาย เดินทางมาตั้งรกราก และแต่งงานกับคนท้องถิ่นค่ะ ช่วงต้นรัตนโกสินทร์มีกลุ่มชาวจีนฮกเกี้ยน เข้ามาตั้งถิ่นฐานทำมาหากิน และได้รับความไว้วางใจให้เป็นเจ้าภาษีนายอากร จนเรียกได้ว่าเป็นกลุ่มชาวจีนสร้างเมืองค่ะ เจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวเกิดที่ประเทศจีน ในครอบครัวตระกูลลิ้ม ชื่อหอเหนี่ยว มีพี่ชายชื่อ ลิ้มเต้าเคียง เขาหนีภัยจากประเทศจีนนะคะ พร้อมเรือ 30 กว่าลำนะคะ มาอาศัยที่ปัตตานี เข้ารีตนับถือศาสนาอิสลาม มีภรรยาเป็นเชื้อพระวงศ์ของเมืองปัตตานีค่ะ น้องสาวไม่ทราบข่าวคราว จึงอาสาออกตามหาพี่ชายให้กลับบ้านไปหามารดาค่ะ พร้อมกับลั่นวาจาว่า หากทำไม่สำเร็จจะไม่ขอมีชีวิตอยู่ค่ะ เมื่อเดินทางมาถึงปัตตานี ลิ้มเต้าเคียนค่ะ ติดงานคุมก่อสร้างมัสยิด จึงไม่อาจกลับไปพร้อมกับน้องสาวได้ค่ะ ลิ้มกอเหนี่ยวจึงผูกคอตาย จากนั้นก็มีเรื่องราวอภินิหารต่างๆ ทำให้มีการสร้างศาลและรูปจำลองขึ้นค่ะ เมื่อมีผู้ไปกราบไหว้เป็นจำนวนมาก ก็เลยย้ายศาลมาอยู่กลางเมือง ชื่อศาลเจ้าเล่งจูเกียง ศาลเทพเจ้าแห่งความเมตตาค่ะ แต่คนทั่วไปเรียกว่าศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวค่ะ ทุกปีก็จะมีงานสมโภชเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 เป็นงานใหญ่ประจำปีที่ยิ่งใหญ่มากค่ะ มีการอัญเชิญองค์พระต่างๆ ราว 30 องค์ ใส่เกี้ยวแห่ไปทั่วเมืองค่ะ เป็นวาระสำคัญที่ชาวปัตตานีจะกลับมารวมตัวกันเพื่อร่วมขบวนแห่นะคะ เกี้ยวแต่ละหลังก็จะใช้คนหาม 4 คนค่ะ คานหามแต่ละข้างรับผิดชอบโดยตระกูลต่างๆ ในปัตตานีนะคะ สืบทอดกันมายาวนานค่ะ ขบวนแห่จะออกจากศาลเจ้าไปตามถนน ลุยข้ามแม่น้ำปัตตานี เพื่อระลึกถึงการเดินทางข้ามแม่น้ำ ข้ามทะเลของเจ้าแม่ค่ะ เมื่อเดินทั่วเมืองแล้วก็จะกลับมาทำพิธีลุยไฟที่หน้าศาลเจ้า ในช่วงกลางคืนก็จะมีมหรสพทั้งงิ้วและมโนราเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่ค่ะ ค่ะ ส่วนที่วัดตานีนอนสโมสร ชาวมุสลิมและชาวพุทธในปัตตานีอยู่ร่วมกันฉันมิตรมาเนิ่นนานค่ะ ภาพของนายอุเซ็ง แวหลง คนถีบสามล้อรับจ้างชาวมุสลิม ผู้ที่ทำหน้าที่รับส่งหลวงตาวีระ จากวัดตานีนอนสโมสร ออกบิณฑบาตทุกเช้า เป็นที่คุ้นตาของชาวเมืองค่ะ วัดตานีนอนสโมสรเป็นวัดที่สร้างขึ้นเป็นแห่งแรกในเขตเมืองปัตตานี ในปี พ.ศ. 2395 ค่ะ เมื่อรัชกาลที่ 5 เสด็จประพาสต้นมาที่ปัตตานีค่ะ จึงพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ให้สร้างศาลาการเปรียญค่ะ คุณผู้ฟังคะ และเมื่อสร้างเสร็จพระองค์ก็จะเสด็จมาสมโภชด้วยพระองค์เองในปี พ.ศ. 2432 วัดนี้จึงมีพระพุทธรูปไม้แกะสลักโบราณที่เรียกว่าพระนุ่งซิ่นค่ะ เพราะจีวรแกะสลักเป็นลายดอกพิกุลค่ะ แล้วก็จะมีอับเฉาหรือตุ๊กตาหินจีน ซึ่งทางวัดก็จะทาเป็นสีทองทับนะคะ ซึ่งมากับเรือสินค้าจากประเทศจีนค่ะ และพระบรมรูปหล่อทองเหลืองครึ่งพระองค์ของรัชกาลที่ 5 ซึ่งสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ทรงนำมามอบด้วยพระองค์เองค่ะ คุณผู้ฟังคะ นอกจากนี้นะคะ ยังเป็นที่ตั้งของโรงเรียนตามหลักสูตรประถมศึกษาแห่งแรกในจังหวัดปัตตานีค่ะ ก่อตั้งเมื่อปี พ.ศ. 2444 ที่นี่จึงเป็นสถานที่ศึกษาทั้งทางโลกและทางธรรมให้กับชาวปัตตานีมาเนิ่นนานทีเดียวค่ะ
ค่ะ มองดูเวลาแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ รายการใต้สันติสุขต้องขอลาคุณผู้ฟังไปแต่เพียงเวลาเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในโอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ